You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผมแล้ว Hiano ก็อยู่กับเว็บ uplay เจ็ดแปดเก้า นะครับผมเป็นเว็บเดิมเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็นประจำนะแล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของ Lucky Time ในรอบ สิบโมงเช้านะ เฮียก็อยู่กับเกม Lucky Neko แล้วก็อยู่กับอวตารใหม่นะครับผมเป็นหน้าสับปะรดนะครับผม <laughs> ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม <laughs> ก็วันนี้มีทุนอยู่ประมาณห้าร้อยนะก็วันนี้พกทุนมาเยอะนิดนึงนะก็ว่าจะมาจัดแมวแบบ หนักเลยนะจัดหนักเลยนะก็ มาใช้เทคนิคซื้อแล้วก็ปั่นแล้วกันนะครับก็สำหรับช่วงนี้นะ ซื้อไม่ไม่รอดก็ต้องปั่นละไปฮะก็มีทุนอยู่ห้าร้อยเจ็ดบาทนะ ก็เบสสี่บาทครับเริ่มต้นที่สี่บาทนะก็ โอเคครับไป เดี๋ยวเราไป วอร์มเครื่องกันแล้วกันนะก็โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับคลิปกับช่องของเฮียด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อๆไปนะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time ของเฮียเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็ add กันเข้ามาได้นะเฮ้ย เฮีย นี่แค่วอร์มนะครับคุณดูดูดิ คือแบบแค่วอร์มอะ แค่วอร์มอะอะไรครับเนี่ยแค่วอร์มแม่งก็แตกนอกไปแล้วอะ เลิกแม่งเลยได้กำไรร้อยหนึ่ง <laughs> เราเล่นเราเล่น เราเล่นเราเล่น โอ้โหจบการวอร์มไปก็โอ้ยจบการวอร์มไปก็ได้กำไรอยู่นะ เออได้กำไรเก้าสิบอะ ไปครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มแบบกระบวนการ เอ้ย มาเราไล่เกลือออกไปแล้วตอนนี้เราไล่เกลือออกไปแล้วนะ ทีนี้คือของจริงแล้วนะต่อไปนี้คนดู ก็สำหรับ ท่านผู้ชมไหนที่อยากให้เฮียเล่นเกมไหนก็ request กันเข้ามาได้นะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมก็ใส่เทคนิคมาด้วยยิ่งดีเลยนะเพราะว่าเฮียจะได้ใช้เทคนิคของท่านผู้ชมทางบ้านดูบ้างว่าจะรอดหรือเปล่านะ ก็ใช้เทคนิคตัวเองก็มีรอดบ้างร่วงบ้างนะแต่ส่วนใหญ่แม่งรอดแบบเพราะคนดวงดีอะครับคนดวงดีอะครับ เฮ้ย เฮ้ยโห เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยมาว่ะมาว่ะเข้าเข้าเขาเรียกว่าอะไร เข้าสูตรแล้วอ่ะ scatter สองตัวต้องจัดให้มันหน่อยแล้วมันมันวอนน่ะแมวมันวอนน่ะ สามร้อยนะไปฮะ เคโตสี่ตัวเปล่าวะ ว่าสี่ตัวมาตรฐานเนี่ย ดูทรงละ นั่นไงสี่ตัวมาตรฐานนะครับ มาตรฐานบูคลัสสี่ตัว เข้าสี่ตัวนี้มีโอกาสลุ้นกว่าเข้าห้าหกตัวอีกนะ <laughs> เชดโดไม้แรกมึงก็เงียบซะเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยโอ้โห เห็นแมวมาแล้วแบบใจหวั่นๆมามาเลยมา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 มึงว่าวไปแล้วสามรอบกูดีรอบที่สี่ไม่ว่าวโอเคครับได้มาแปดสิบหก ดอกเดียวหายแล้วผมโคตรจะไม่ชอบเลยอะไรที่มันแบบดอกเดียวหายดอกเดียวหายอ่ะ โอ้โห ผมว่าไม้นี้ไม่น่าจะรอดนะ มาครับโอ้โหผมดูทรงแล้วแบบงานหยาบแล้วดูแล้วเนี่ย เฮียไม้แรกก็แห้งแล้วคนดู <laughs> เปิดหัวสับปะรดไม่สวยเลยว่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนอวตารใหม่เปล่าวะถ้าถ้ารอบนี้ผมโดนนี่ผมจะเปลี่ยนอวตารใหม่นะ <laughs> เฮ้ยมาดิเจ เดี๋ยวไปปั่นที่ห้าสิบ รอบก่อนแล้วกันนะก็ ถ้าไม่เข้าอะไรยังไงเดี๋ยวก็ค่อยมา ว่ากันอีกทีนะ เขาเรียกว่าปั่นดูเชิงนะปั่นเงี้ย เฮ้ย สิบโอ้โหเปเป็นเคว่ะ เคโดมาดิ อื้อหือเนี่ยมันแบบ เฮ้ยมาดิพัส พัสโอ้โหแถวแรกไม่มาพัส พัส พัส โอ้โห คือแบบ เวลาตัวคุณเยอะๆมันจะไม่มันจะไม่ค่อยแตกนะ อือหือซูชิ โอ้โหลายอย่างสวยอะคนดู โอ้โหเงียบว่ะคนดู ผมว่า ผม ว่าวันนี้แม่งไม่ใช่ดวงของผมว่ะ นะ อะไร ของพวกนี้มันไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับผมของพวกนี้มีได้มีเสียนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีแววว่ะเชโดได้ A ได้สิบดิ เชโดโอ้ได้ K ได้ Q J โอ้โหไม่มาวะ เฮ้ยโอ้โห เงียบว่ะคนดูเฮ้ย เคสวย คิวโอ้โหไม่มาวะ ขึ้นแล้วเนี่ยผมนี่ เงียบ หงุดหงิดแล้วว่ะ ไปต่อฮะ สักหน่อยแล้วกัน เอาให้หมดอะหมดก็หมดไปเลยไป เค ขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นแล้ว โอ้โหมาดิ โอ้โห มาดิเค มาดิมาดิเคมาดิ ปิดเทอร์โบแล้วกันนะฮะเปิดเทอร์โบนี่แบบ งานหยาบมากเลยอ่ะเฮ้ย พัดต่อเลยดิมาดิครับพัดเจมาดิ มาดิครับลูกคิวสวยได้วายได้วายได้อะไรต่อเออได้ A สวยมาดิ ได้คิวต่อปะกูได้สิบต่อคิวต่อปะ ซูชิซูชิต่อมาดิยี่ห้าโอเคมาดิ โอ้โห เนี่ยเวลามันไหลมันจะไม่มีตัวคูณนะคุณดูนะ เจมาดิเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นอะไร เออมาดิได้ได้พัดได้เคมาดิ กำลังไหลเลยว่าคุณดู โอเค สิบมาดิเป็นเป็นสวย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  เป็นเอสิบมาดิ เคโอ้โหไม่ได้วะ เริ่มกลับมาแล้วครับเริ่มดึงสติกลับมาแล้วโอเคมาดิมาดิ มาดิมาดิอะไรก็มาเถอะอะไรก็มาตอนเนี้ยอะไรก็มามาดิมาเฮ้ยมา ไม่ต้องซื้อให้ยากเลยเพื่อนมาเถอะขอร้องละแมวเอ๋ยแมวนำโชคนำโชคจริงเปล่าวะ เจ็ดเคแมวนำโลกหรือแมวนำโชควะเนี่ย <laughs> ไอสัตว์เอ้ยอย่างแห้งอ่ะคนดู อะไรครับเนี่ยโคตรแห้งเลยวะ เจสวยได้วายวะได้วายต่อ A เออมาต่อ A ต่อซูชิปลามาแมวสักสองตัวมาดิไม่มา อืม เจสวย อุ้ยซูชิสวยได้วายว่ะได้วายได้ไอ้แดงๆเขาเรียกอะไรไม่รู้ไปก่อนเลยครับตอนดอกนี้ยี่สิบเอ็ด เคไปได้ A ต่อได้ Y ต่อมาดีได้อะไรต่อวะ โอ้โหจบว่ะเนี่ยมันเริ่มกลับมาแล้วคนดูเออน่าตื่นเต้นหน่อยไอ้สัตว์ มาดิ เจมาดิเปลี่ยนเป็น อุ้ยไม่น่าลงว่ะดูทรงแล้วแถวเดียวเองกูว่าแหละ อุ้ยแมวซูชิมาดิมาดิร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งคิวต่อไหมคิวต่อมาดิมาดิสี่บาท พัดต่อ มาดิร้อยเก้าสิบสี่มาดิกลับมาแล้วว่ะกลับมาแล้วมาดิเอ เอ เอมาอีกยี่สิบแปดคิว อือหือ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับแม่งเหลือร้อยกว่าบาทกลับมารอดได้ไงวะ เอาไหนๆแม่งก็มาแล้วจัดให้มันหน่อยคนดูมาสักไม้หนึ่งไป เข้าสูตรแล้วมึง ไม่รอดผมเลิกจบแยกย้ายตัวให้ตัวมัน มึงมาขนาดนี้มึงต้องมาแล้วว่าแมว จังหวะโคตรสวยแล้วแบบ มาดิลูกคูณแปดไปดีครับสิบไม่สิบสักตัววะ ได้ได้เจคิวแถวสาม โอ้โหเป็นแมวอีกแล้วเปลี่ยนเป็นแมวสองรอบอะคนดูอะ คิดดูอะ โอ้โหว้าววะ มาดิเฮ้ยดอกนี้คูณยี่สิบสองไปดิร้อยยี่สิบเจ็ดอีกเค เออได้เอต่อแมวสองตัวมา ไม่มาเอ้ยได้สิบว่ะแมวมาสองตัวเลยมาดิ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  มามาสิกลับมาเป็นแฟนพี่ก็ได้จะมา ดอกแรกสองร้อยสี่สิบสองบาทนะ จะคืนทุนแล้วขาดอีกสามสิบกว่าบาทอะคืนทุนนะ ขอแค่คืนทุนนะผมไม่ค่อยหวังอะไรหรอกถ้ามันไม่แตกนะ เคแมวอีกแล้วว่ะ อย่าแห้งเพราะแมวมึงเคสวย มาดิยี่สิบสอง ก็คือสิบแถวแรก เสียดายว่ะสิบแถวแรกไม่มาคนดู มาดิมาดิร้อยสี่สิบห้าโอเคได้ได้ได้ทุนแล้วได้กำไรด้วยมาดิร้อยห้าสิบหกโอเคสิบสวยคูณสามสิบไปดีได้อีกสิบสองคิวแถวสองสวยคิวมาคิวมาอีกได้อีกเจ็ดสิบสองมาดิมาดิครับมาดิครับอีกร้อยแปดสิบมาดิครับโอ้โห ยังเดือด ในกลุ่มก็เดือดครับข้างนอกก็เดือดครับ ในกระทะก็เดือดในหม้อก็เดือดแม่งเดือดอะไรขนาดนั้นวะเค อีกสองรอบหมุนนะครับกำไรมาแล้วห้าร้อยนะครับผมตอนนี้นะครับผม เจมาดิเปลี่ยนเป็นแจมแจมหน่อยขอแจมแจมมาดิสิบสองตัวเลยได้วายอีกมึงซูชิปลาโอ้โห ไอ้เชี่ยซูชิปลามาดอกนี้ มึงไม่มาดอกเมื่อกี้นี่วะไม่ก็เสียดายเนี่ย มาดิสองร้อยหกสิบสี่ โอ้โหแบบถ้าซูชิปลาเข้าเมื่อกี้นี้ผมบอกเลยนะต่ำๆสองสามพันน่ะ โอเค หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาท โอ้โหจบไปแล้วครับไม้นี้ไม้ไม้เหรอ ไม้นี้นะโห สองพัน สิบเอ็ดบาทนะได้กำไรมาเพียวๆเลยนะ หนึ่งพันเจ็ด ร้อยบาทนะครับผมแล้วก็กำไรรวมๆก็ พันเจ็ดนะ เพราะว่าเราพกทุนมา ห้าร้อยเจ็ดบาทนะกำไรรวมๆก็ประมาณพันเจ็ดนะครับผม ตีเป็นเลขกลมๆนะก็โอเคครับสำหรับวันนี้นะ ก็ขอลาเลยแล้วกันครับผมเล่นแบบไม่โลภนะก็เหลือๆนะครับสำหรับ Lucky Time รอบนี้นะกำไรนะ ก็โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วชอบนะครับเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับ ผมอะตื่นเต้นเวลาตื่นเต้นจะพูดผิดพูดถูกตลอดเลย ก็วันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย